ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีลแปด ได้พากันประกอบพิธี ได้พากันสร้างบุญสร้างกุศล ให้เกิดขึ้นกับตนเอง อันเป็นความเป็นสิริมงคล ได้พากันปรารถนาที่จะพัฒนาร่างกายและจิตใจไปสู่ความเจริญการ <coughs> พัฒนาไปสู่การเป็นบุคคลที่พ้นจากสถานะแห่งการเป็นปุถุชน และปรารถนาจะให้บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเป็นการตอบแทนบุญคุณและชดใช้หนี้สิน เพื่อจะได้ปลดเปลื้องความทุกข์ ปลดเปลื้องภาระที่มีต่อกัน ซึ่งเป็นการกระทำที่ได้รับการสรรเสริญตามที่พระพุทธเจ้าได้เที่ยวประกาศศาสนาในทุกหนทุกแห่ง ให้บรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้พากันทำทาน ได้พากันรักษาศีล ได้พากันที่จะเจริญภาวนา นั่นเป็นพื้นฐานเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ผู้ประเสริฐ เป็นกุญแจที่จะทำไปสู่การพ้นจากทุกข์ มิฉะนั้นมนุษย์ก็จะเวียนว่ายอยู่ในความยากลำบากอันเกิดจากพฤติกรรมที่เรียกว่า <coughs> ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจ ไม่มีความรู้จึงทำการผิดศีลผิดธรรม และทำสิ่งต่างๆเป็นไปเพื่อการสะสมกองกิเลส ก็บัดนี้เราทั้งหลายก็ได้พัฒนาตัวพัฒนาตนได้พัฒนาจิตใจสติปัญญาก็ได้เพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ เพราะการที่เรานั้นได้เป็นผู้มีการศึกษามาใน <coughs> ในสิ่งที่ บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็ทำเป็นเรื่องที่เป็นมาตรฐานได้รับการศึกษาจากโรงเรียนได้มีความรู้ได้มีความคิดได้มีประสบการณ์ แต่ถึงความรู้ความคิดประสบการณ์ใดๆก็ตามที่มีอยู่ในทางโลก ก็ยังไม่ได้ทำให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทรมานจิตใจ ก็ได้พิจารณาจากตัวเองในปัจจุบันก็เราเรียนหนังสือมามากมาย เราค้นคว้าดิ้นรนต่อสู้มาทำไมเราถึงยังทุกข์ทำไมเรายังถึงทรมานยังต้องติดขัดเป็นผู้ที่จะต้องทุรนทุรายแก้ไขปัญหาทั้งชีวิตนั่นก็แปลว่าการเรียนการศึกษานั้น ก็เป็นเรื่องฉาบฉวยไม่ได้ทำให้เกิดปัญญาไม่ได้ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างจริงจังอย่างลึกซึ้งและอยากอย่างเป็นประโยชน์ นี่ก็แปลว่ามนุษย์ทั้งโลกนั้นได้ศึกษาเล่าเรียนกันเพื่อที่จะก่อ <coughs> ที่จะ เป็นผู้นำมาซึ่งกองกิเลสเข้าถาโถมทับถมในตัวเองและในที่สุดสิ่งที่หามาสิ่งที่กอบโกยมาสิ่งที่ขวนขวายมานั้นกลับไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเราก็จึงกลายเป็นคนตัดสินใจผิดคิดผิดพูดผิดทำผิด ก็จึงกลายเป็นผู้จะต้องทุกข์ยากลำบากพบกับอุปสรรคมากมายก็แปลว่าการศึกษาปัญญาที่อยู่ในทางโลกนั้นไม่ได้ช่วยให้เกิดความผาสุกไม่ได้ให้เกิดความเจริญและปลอดภัยเลย ดังนั้นถ้าเราเป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจผู้มีปัญญาก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงว่าแท้จริงแล้วมนุษย์นั้นควรที่จะอยู่ในฐานะอย่างไร ไม่ควรจะต้องดิ้นรนไม่ควรจะต้องทรมานไม่ต้อง <coughs> จะต้องกระเสือกกระสนหลบจากความทุกข์ตลอดเวลาก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็มีคำตอบว่าเพราะเราเข้าใจผิดเราหลงผิดเรายึดมั่นในสิ่งที่ผิดเมื่อการตัดสินใจที่จะเชื่อนี่ตัดสินใจที่จะยึดมั่นตัดสินใจที่จะนำมาซึ่งเป็นเรื่อง ที่จะทำให้ชีวิตดำเนินต่อไป หลายเรื่องหลายราวที่ผิดพลาดนั้นก็แก้ไขยากแก้ไขลำบากบางคนนั้นตัดสินใจกับคน <coughs> ที่เกี่ยวข้องด้วยการไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้พิจารณาก็ต้องใช้ชีวิตกันไปจนวันตายนั่นก็แปลว่าตัดสินใจผิดก็คิดจนตัวตายแก้ไขยากลำบากหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็อาจจะมีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ แต่หลายสิ่งหลายอย่างนั้นตัดสินใจผิดผิดพลาดก็ตายอย่างเดียวเหมือนกับนักบินนั้นเมื่อมีอะไรผิดพลาดอยู่บนเวหาอยู่บนกลางอากาศก็แปล ว่า ผู้โดยสารทั้งลำก็จะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนเพราะอยู่ในที่สูงอยู่ในอันตราย ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อจะทำอะไรเมื่อจะเกี่ยวข้องกับอะไรก็ต้องใช้ความ รู้ต้องใช้ความสามารถต้องใช้จิตใจที่เป็น มาตรฐานเป็นตั้งอยู่บนด้วยเหตุและผลและก็ด้วยความถูกต้องยุติธรรม เมื่อในสมัยพุทธกาลนั้นหลายคนนั้นก็ไม่มีจุดยืนของตนเอง ไม่มีที่ยึดมั่นถือมั่นในจิตใจของตนเองไม่รู้จะดำเนินชีวิตในทิศทางใดๆก็จึงเป็นผู้อ่อนแอและจึงเป็นผู้ถูกชักจูงไปได้ง่ายหลายคนก็จึงตั้งตัวเป็นศาสดาเป็นเจ้าของลัทธิเป็นเจ้าของความรู้ที่จะนำผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นให้มาเป็นสาวกให้มาเป็นบริวารนั่นก็เป็นอำนาจแห่งกองกิเลสและเป็นความเข้าใจผิดของคนบางคนเจ้าลัทธิบางลัทธิที่ปรารถนาที่จะให้ผู้คนบริวารผู้คนทั้งหลายสรรเสริญตนเพื่อลาภเพื่อสักการะ และบางทีก็อาจจะเป็นความ <coughs> ปรารถนาที่อยากจะครอบครองควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างก็จึงใช้มวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นเครื่องมือมนุษย์ในสมัยอดีตที่ไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาก็จึงกลายเป็นผู้มีแต่ความเชื่อมีแต่ <coughs> การยึดถือก็จึงเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะได้พ้นจากสถานะหากเชื่ออะไรมั่นใจอะไรยึดถืออะไรในทางที่ผิดพลาดแล้วก็จะต้องกลายเป็นผู้เดือดร้อนและจะต้องเป็นผู้ ถูกกระทำเป็นเหยื่อที่จะต้อง <coughs> เสียหายไม่จบไม่สิ้นเหมือนในครั้งพุทธกาลมีเมืองที่มีนักปราชญ์มีเมืองที่มีผู้ที่จ้องตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิเป็นเจ้าศาสนาเป็นผู้ที่ผู้แสดง วาทะแสดงความรู้ความสามารถมากมายที่จะให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้มาอยู่ในสำนักของตนได้มาเป็นสาวกของตนได้มานับถือในลัทธิของตนก็มีอยู่พระพุทธเจ้าเห็นว่าเจ้าลัทธิมากมายนั้นกำลังชี้ทางที่ผิดกำลัง แนะนำบุคคลที่ผิดกำลังทำให้คน หลงผิดและเสียเวลาพระพุทธองค์ก็จึงได้เสด็จไปแล้วก็ไปเตือนบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคยได้ยินว่ากาลามชนกาลามชนนั้นเป็นบุคคลที่มี ความเชื่อมากมายหลากหลายเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่เจ้าลัทธิทั้งหลายทั้งปวงก็พากันเข้ามาแสดงตัวแสดงตนแสดงลัทธิแสดงความเชื่อของตนเองเพื่อที่จะเรียกร้องให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหลงเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของตนเองหลงเข้ามาอยู่ในความเชื่อของตนเองนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็จึงได้แสดง พระธรรมอันประเสริฐให้กับบรรดามนุษย์ที่ใช้ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะมนุษย์นั้นมีแต่ความเชื่อ <coughs> มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมีแต่การที่จะต้องเข้าไปอยู่ในแนวทางลัทธิของผู้หนึ่งผู้ใดของสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นผู้อ่อนแอเป็นผู้ไม่รู้ความเป็นจริงเมื่อไม่รู้เป็นคนอ่อนแอก็จึงต้องหาที่พึ่งหาที่พึ่งหาไม่เป็นไม่รู้จะพิจารณาอย่างไรก็จึงต้องกลายเป็นผู้ตกเป็น เหยื่อเป็นทาสอยู่ใน <coughs> ฐานะที่จะต้องถูกควบคุมครอบครองดูแลนั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็มีความปรารถนาดีมีความเมตตาอยากจะให้ทุกคนนั้นได้ตั้งตัวได้ตั้งจิตได้ตั้งในสติใน <coughs> ความคิดให้ได้พิจารณาให้ถูกต้องว่าเรานั้นหากมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเชื่อถือสิ่งใดแล้วมันจะขังเราไว้บางสิ่งบางอย่างเป็นพิธีกรรมที่เสียหายทำให้จะต้องไปชดใช้เวรกรรมเช่นบางลัทธิก็ให้ไปฆ่าไปบูชายันบางลัทธิก็ทำร้ายทำลายผู้คนบางลัทธิก็มีแต่ความมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินในกามคุณทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเจ้าลัทธินั่นก็เป็นคนคิดเป็นคนแต่งและก็เป็นคนที่จะนำเสนอบุคคลที่อ่อนแอบุคคลที่ไม่เข้าใจบุคคลที่ไม่มีความรู้เห็นคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันก็อยากจะไปเป็นส่วนร่วมไปเป็น ไปเป็นบุคคลที่อยู่ในสังกัดเหมือนกับเราทั้งหลายทั้งปวงใครแห่ทำอะไรเราก็อยากจะไปร่วมเราก็อยากจะไปเกี่ยวข้องเพื่อจะได้ไม่เป็นบุคคลที่แตกต่างจากผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเป็นที่มาของการถูกหลอกลวงกันยาวนานและมากมายพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีความปรารถนาจะให้ทุกคนนั้นเป็นตัวของตนเองก็จึงได้ให้แนวทางสำหรับการที่บุคคลและเราทั้งหลายจะตัดสินใจเชื่ออะไรนับถืออะไรยึดถืออะไรปฏิบัติอะไรเพื่อเป็นไปให้เป็นประโยชน์ไม่ได้เป็นไปเพื่อโทษไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียหายและไม่ต้องเสียโอกาสดังนั้นหลายพระลัทธินั้นก็จึงเป็นผู้หาทางต่างๆที่จะมาหว่านล้อมหาทางต่างๆที่จะมาแสดงหลักฐานเป็นวาทกรรมเป็นการ โอ้อวดในสิ่งที่ตนมีในส่วนที่ตนเองรู้และในส่วนที่ตนเองครอบครองอยู่บรรดาผู้คนที่ไม่มีความเข้าใจไม่มีใครอธิบายก็จะต้องกลายเป็นผู้หลงเข้าไปในกระแสเหมือนกับพวกเราทั้งหลายก็หลงไปใน เข้าไปในกระแสที่เขาชักจูงไม่ว่าจะมาทางสื่อใดๆก็ตามเราก็เป็นคนเชื่อเราก็เป็นคนที่ฝังใจใครพูดอะไรผู้คนไปทางไหนเราก็จะไปทางนั้นหลายครั้งหลายคราก็เกิดการเข้าใจผิดหลายครั้งหลายคราก็เกิดการตัดสินใจผิดเป็นเวรเป็นกรรมทั้งๆก็ไม่รู้ความจริงทั้งๆก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์แต่ว่าคนอื่นพูดมากพูดกันหลายคนเราก็จึงเชื่อเราก็จึงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปร่วมพิพากษาเมื่อพิพากษาแล้วเวรกรรมก็เกิดขึ้นติดตัวบางครั้งบางคราก็ไปประมาทบางครั้งไปพาก็ไปให้ร้ายให้โทษกับบุคคลที่ไม่มีความผิดไม่ได้มี การกระทำที่เสียหายแต่เนื่องจากผู้คนพากันที่จะวิพากษ์วิจารณ์และชี้นำและก็เป็นผู้ตัดสินไปแล้วเราก็จึงกลายเป็นผู้ต้องตกนรกเพราะเพื่อนฝูงเพราะข่าวสารก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตามแก้ไขชดใช้กรรมไม่จบไม่สิ้นดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้เชื่อใครอย่างง่ายๆเพราะผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่นำเสนอก็ต้องมีความปรารถนาต้องมี ความต้องการที่จะต้องยกตัวเองให้เป็นที่ตั้งยกตนเองให้เป็นผู้น่านับถือเป็นสิ่งที่ตัวเองจะได้เป็น <coughs> บุคคลชี้นำจะได้เป็นผู้ที่บังคับบัญชาเป็น หาผลประโยชน์ใส่ตัวใส่ตนและพยายามที่จะกดข่มผู้อื่นให้เป็นผู้ด้อยค่าเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เดือดร้อนเราทั้งหลายทั้งปวงหากไม่ได้มีสติไม่มีปัญญาก็จะต้องใช้เวรใช้กรรมจากการไปร่วมคิดร่วมพิจารณาร่วมตัดสินกับผู้อื่นดังนั้นไม่ว่าจะคนใกล้ตัวแม้คนในครอบครัวก็ยังไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าก็จึงให้หลักการไว้ว่าอย่าได้เชื่อสิ่งต่างๆ ด้วยจากการฟังกันมาหรือจากการเรียนรู้แม้บางทีตำรับตำราที่เราได้เรียนกันมานั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตำราตำราที่ถูกต้องและเป็นตำตำราที่เรียกว่า <coughs> เกิดจากความรู้ความเข้าใจและเกิดจากความปรารถนาดีตำราหลายหลายตำรานั้นก็เขียนเพื่อให้ตัวเองนั้น ได้ประโยชน์ตามความคิดของตนเองบางครั้งก็ไม่มีความรู้มากมายบางครั้งก็ไม่มีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้มีสติทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าได้บอกได้ตรัสได้สอนนั้นก็เพื่อให้เรามีสติอย่าเชื่อเพราะเกี่ยวกับการฟังจากการเรียนเราต้องพิจารณาไตร่ตรอง <coughs> อย่าได้เป็นคนที่ <coughs> ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกระแสเราจะกลายเป็นคนเดือดร้อนอย่าเชื่อเพราะว่าเขาถือสืบกันมาเป็นเวลาช้านานถึงจะช้านานมากมายเพียงใดก็เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ควรจะเชื่อเหมือนกับบรรดาพวกปอบผีฟ้าหรือบรรดาพวกผีทั้งหลายทั้งปวงที่นับถือการบูชายัญนับถือการบูชาบวงสรวงนับถือการทำให้บรรดาลูกหลานจะต้องอยู่ใน กฎในกติกาของตนเองนั่นก็ถือสืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีนั่นก็เป็นความผิดความพลาดที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่รู้ที่มาที่ไปก็ไม่รู้เหตุรู้ผลทำไมต้องไปทำอย่างนั้นไม่ทำก็จะถูกลงโทษไม่ทำก็จะถูกบรรดาผู้คนที่เกี่ยวข้องพากันประณามทำให้ไม่สามารถอยู่ในสังคมได้นั่นก็แปลว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้อ่อนไหวไม่มีความเป็นตัวของตนเองอย่าเชื่อด้วยความที่เขาทั้งหลายทั้งปวงเล่าลือกันมาเหล่านั้นเป็นคนที่ตื่นข่าวใครเล่าลืออะไรกันมาก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเชื่อเป็นเรื่องที่ <coughs> อยู่ในกระแสเราไม่ควรที่จะไปคิดต่างไม่ควรที่จะไปคิดปฏิเสธเพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในฐานะเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าลือกันมาและบางคนก็จะเชื่อด้วยการอ้างตำราว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดจากตำราเล่มนั้นเล่มนี้เกิดจากสถานศึกษานั้นศึกษานี้แท้ที่จริงแล้วสถานศึกษาตำราก็เขียนจากมนุษย์ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมก็เขียนจาก <coughs> ผู้คนที่ต้องการที่จะถ่ายทอดความต้องการความรู้ความสามารถของตนเองออกไปเพื่อให้คนอื่นทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้นำมา <coughs> มาเป็นข้อมูลได้นำมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้เราทั้งหลายอย่าได้รีบปฏิเสธและอย่าได้รีบเชื่อให้เป็น <coughs> ให้เป็นบุคคลที่ตั้งอยู่ในสติตั้งอยู่ในความเป็นจริงอย่าเชื่อเพราะตรรกะหลายคนนั้นก็พยายามที่จะอ้างเหตุอ้างผลเพราะตรรกะนั้นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สมัยใหม่ชอบนำมาใช้ชอบนำมาอ้างหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็มีเรื่องลึกลับซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจเกินกว่าที่เราจะ <coughs> คิดถึงเพราะฉะนั้นก็อย่าได้เป็นผู้ตัดสินใจเชื่อสิ่งใดอย่างรวดเร็วทันทา <coughs> ทันทีทันควันจะเป็นความเสียหายเหล่านั้นอย่าเชื่อและดัน <coughs> อย่าไปหลงผิดเพราะจากการอนุมานหรือจากการคาดคะเนของคนบางคนคนบางคนนั้นก็สามารถหว่านล้อมสามารถที่จะอ้างเหตุอ้างผลคาดคะเนสิ่งต่างๆให้เราได้โน้มน้าวจิตใจเรา เพื่อให้เราได้เชื่อและบางทีเราก็จะกลายเป็นต้องเชื่อเพราะเขาเป็นตั้งข้อสมมุติฐานรวมกระทั่งถึง ได้สร้าง ได้สร้างสิ่งสมมุติที่ตรงกับความรู้สึกของเรานี่ก็แปลว่าเราก็จะเป็นคนอ่อนไหวการเชื่อทั้งหลายทั้งปวงให้ติดติดตามติดไต่ตองอย่าง มีเหตุมีผลบางคนนั้นก็เสนอเหตุผลมากมายที่จะเอามาค้ำประกันให้ตัวเองนั้นถูกต้องให้ตัวสิ่งที่เรานำเสนอนั้นสิ่งที่เขานำเสนอนั้นเป็นสิ่งที่น่าน่ายอมรับน่านับถือนั่นก็แปลว่าทุกคนเนื้อเมื่อต้องการจะขายอะไรต้องการจะให้ใครมาอยู่ในสังกัดของตนเองก็จะต้องหาเหตุหาผลมากมายยกมาเพื่อที่จะ <coughs> ทำให้ผู้คนนั้นหลงเชื่อเราก็จะต้องเป็นผู้มีสติหลายคนนั้นก็เป็นผู้มีความเชื่อเพราะตรงกับความคิดของตนเองตรงกับทฤษฎีของตนเองเพราะเคยได้เคยเคยคิดเคยได้เข้าใจเรื่องราวแบบนี้ประมาณว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใครก็ตามมาคิดเหมือนเราก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าเชื่อถือกลายเป็นเรื่องที่เราปักใจไปในที่สุดอาจจะไม่จริงอย่างที่เรา <coughs> ได้เห็นได้รู้และก็ได้เชื่อเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องเตือนไว้มนุษย์ทั้งหลายจะต้องได้รู้จะต้องตั้งสติอย่าได้เชื่อเพราะรูปลักษณะน่าเชื่อถือหลายคนก็แต่งตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้มีกตังเป็นผู้มีความรู้วางมาตรวาง <coughs> บทบาทได้สมศักดิ์ศรีจนกระทั่งผู้คนเห็นแล้วเกิดความศรัทธาเห็นแล้วเกิดความเลื่อมใสเห็นแล้วเกิดความเคารพยำเกรงแท้ที่จริงแล้วใครก็แต่งได้เหมือนกับพระเอกลิเกก็สามารถแต่งตัวแต่งอะไรมาได้บอกเป็นเจ้าเมืองเจ้าฟ้าบอกเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่ได้แสดงออกมาก็ได้เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์จากบุคคลภายนอกก็อย่าได้ทำให้เราเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนหวั่นไหวและเป็นคนที่จะต้องปักใจเชื่อจากรูปลักษณ์ภายนอกในที่สุดพระพุทธเจ้าเองนั้นก็ยังบอกว่าอย่าได้เชื่อว่าเขาเป็นครูของเราเขาเป็นอาจารย์ของเราบางทีครูของเราก็อาจจะมีความรู้มีความเข้าใจที่น้อยนิดหรือมีความเข้าใจที่ผิดรวมทั้งยังเป็นบุคคลที่ <coughs> มีความปรารถนายังมีความต้องการที่จะได้ประโยชน์ส่วนตัวดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนกับบรรดากาลามาชนก็ที่เราเคยได้ยินก็ว่ากาลามาสูตรก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะเสียหายจะเดือดร้อนเพราะความเชื่อเพราะความยึดถือเพราะความ <coughs> ปักจิตปักใจปงจิตปงใจที่จะดำเนินชีวิตไปแนวทางเพราะมนุษย์นั้นหากตัดสินใจผิดชีวิตก็เสียหายหลายคนนั้นไปเชื่อในลัทธิในศาสนาที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ก็แปลว่าเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีปัญญาหลายคนนั้นไปทำพิธีกรรมให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งเงินทองร่างกายรวมกระทั่งถึงการที่จะต้องไปชดใช้กรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่ใครตัดสินใจผิดก็จะต้องรับผลแห่งการกระทำในการตัดสินใจการตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปรารถนาดีและมีสิ่งต่างๆที่เราจะต้องทำความเข้าใจจะต้องทำความเรียนรู้ว่าและเราจะเชื่อใครสิ่งใดที่ควรจะเป็นสิ่งที่ <coughs> เราจะควรมา ยึดมาถือและนำมาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านั้นก็ให้เราตั้งข้อสังเกตไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของบุคคลที่นำเสนอเราก็จะต้องเป็นผู้ ตั้งข้อสังเกตว่าหากว่าเขานำเสนอสิ่งต่างๆแล้วเรายังกักยังขังเราไว้เป็นบริวารมาเป็นสาวกมาเป็นผู้ที่เป็นทาสนั่นก็แปลว่าเขามีความปรารถนาแตกต่างจากพระพุทธเจ้าไม่ปรารถนาจะให้ใครมาเป็นบริวารมาเป็นทาสมีแต่เพียงแค่ เป่าประกาศให้ทุกคนรู้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำต่างคนเป็นอิสระไม่ต้องมายึดติดกับใครให้ตนเป็นที่พึ่งของตนสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าแสดงออกก็เป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าเราต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครบุคคลใดก็ตามหากการที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องนั้นเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของเขาเป็นไปสาวกของเขาเป็นบริวารของเขาจะต้องถูกกักขังด้วยวิธีการต่างๆหว่านล้อมเราก็จะกลายเป็นผู้ <coughs> หลงผิดเป็นเหยื่อเป็นผู้ที่จะต้องเสียหายสิ่งต่างๆที่นำออกมาเสนอในลัทธิใดๆความเชื่อใดๆหากเป็นอกุศลเป็นความผิดเป็นความบาปเป็นสิ่งที่มีโทษเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งตนเองและคนอื่นเราจะต้องปฏิเสธอย่าได้เชื่อเหมือนกับบางลัทธิบาง <coughs> คำสอนนั้นสอนให้ทำร้ายทำลายผู้อื่นก็แปลว่าไม่ได้มีคุณธรรมไม่ได้มีกุศลไม่ได้เป็นไปเพื่อความผาสุกเป็นไปเพื่อตัวตนเป็นไปเพื่อสังคมของตนเองเพื่อจะ <coughs> เรียกมวลชนทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาอยู่ใต้อาณาเพื่อที่จะได้บังคับบัญชาเพื่อจะได้ควบคุมนั่นก็เป็นพฤติกรรมของคนมีกิเลสเราจะต้องเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดก็ตามไม่ว่าใครก็ตามหากเป็นผู้นำเสนอสิ่งนั้นเป็นกุศลเป็นความดีเป็นสิ่งที่ทำแล้ว <coughs> ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ทำให้เกิดความเจริญทำให้เกิดความผาสุกทั้งตนเองและสังคมแล้วก็ควรจะนำมาประพฤติปฏิบัติเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้เที่ยวเป่าประกาศศาสนาคำสอนนั้นก็เป็นไปเพื่อให้ทุกคนเอาไปพิจารณา เอาไปตรวจสอบเอาไปไต่ตรองด้วยตนเองว่าสิ่งนั้นทำแล้วเราทำเองแล้วจะเกิดผลอย่างไรหลายสิ่งหลายอย่างนั้นหากคนตั้งใจทำจริงๆก็จะได้รับผลจากการกระทำเพราะพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่ สามารถที่จะให้ทุกคนนั้นพิสูจน์ได้สามารถที่จะให้เหตุให้ผลให้ทุกคนนั้นได้ประจักษ์จากตัวเองไม่ใช่เป็นการอ้างอิงในสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นและต้องรอเวลานานเช่นการที่เราทั้งหลายทั้งปวงมีความโกรธหากพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนว่าเราลองวางความโกรธเห็นความโกรธเป็นโทษและพยายามที่จะอภัยมีความเมตตาจิตเราก็จะเบาจิตเราก็จะสว่างไสวจิตเราก็จะเป็นกุศลในทันทีเลยนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ปรารถนาจะให้เรานั้นมีความใสบริสุทธิ์ในจิตใจไม่สอนให้โกรธแค้นไม่สอนให้มีความโลภไม่สอนให้มีความโกรธมีความหลงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องที่จะเป็น แนวทางในการพิจารณามนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้แท้จริงแล้วมีความรู้ความสามารถของตนเองเพียงเล็กน้อยที่เหลือก็เป็นสิ่งที่จะต้องพึ่งพาความเชื่อคำสอนของผู้คนทั้งหลายทั้งในสังคมและในบรรดาแม้กระทั่งสิ่งต่างๆที่ เราได้รับรู้มาตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงที่พากันอบรมสั่งสอนเราชี้นำเราหลายสิ่งหลายอย่างตามที่เราเป็นเด็กเราก็ต้องเชื่อเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามแต่เมื่อโตขึ้นแล้วเป็นสิ่งผิดพลาดเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งไม่งามเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะต้อง เดือดร้อนและเสียหายไม่มีคุณธรรมไม่มีความเจริญในจิตใจก็จึงกลายเป็นเรื่องที่ถูกปลูกฝังไปแล้วเมื่อปลูกฝังไปแล้วก็จะกลายเป็นอุปนิสัยเป็นสันดานติดตัวก็กลายเป็นความเคยชินเบียดเบียนคนอื่นไม่มีความรักคนอื่นไม่มีความเห็น ใจคนอื่นมีแต่การเห็นแก่ตัวเองนั่นก็แปลว่าบุคคลที่เกิดมาก่อนเราก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความถูกต้องไม่ได้แปลว่าจะมีความดีหรือมีความรู้ที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นจงต้องพึ่งตนเองเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เราไปพึ่งใครแต่ในขณะที่เรายังไม่รู้เราก็ควรที่จะต้องเรียนรู้เรื่องการเรียนรู้การยอมรับการนับถือสิ่งใดก็ควรจะต้องเป็นผู้มีหลักการจะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าด้วยเหตุผลที่พระพุทธเจ้าได้ยกขึ้นมาให้กับชาวกาลามาสูตรไว้เป็น หลักฐานไว้เป็นบทพิสูจน์เป็นบทที่จะดำเนินชีวิตเพราะหลาย ลัทธิ หลายผู้นำหลายศาสดาทั้งหลายทั้งปวงก็พากันเข้ามาในเมืองที่จะประกาศตัวประกาศตนประกาศศาสนาประกาศลัทธิของตนเองเพื่อให้ผู้คนนั้นหลั่งไหลไปเข้าสู่ในสังกัดของตนเองนั่นก็แปลว่าผู้คนที่ปรารถนาที่อยากจะได้ลาภยศสรรเสริญก็จะเห็นมนุษย์เป็นเครื่องมือเห็นมนุษย์เป็นเหยื่อเห็นมนุษย์เป็นสิ่งที่จะมาช่วยเหลือตนเองนั่นก็แปลว่าเราก็อย่าได้ตกเป็นเหยื่อเราก็อย่าได้ตกเป็นเครื่องมือของคนอื่นเราควรจะเป็นตัวของตัวเองเอาประโยชน์ให้ตนให้สูงที่สุดดังนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความปรารถนาดีโดยมีหลักการว่าสิ่งใดๆก็ตามถ้าใครนำเสนอใครที่เป็นผู้ เกี่ยวข้องมาชี้นำมาชี้แนะแล้วหากเป็นเพื่อประโยชน์ของเขาเราจะต้องปฏิเสธหากเป็นสิ่งใดก็ตามเป็นอกุศลไม่มีเหตุผลไม่มีสิ่งที่จะทำมาสู่ความเจริญเราก็ควรจะต้องปฏิเสธสิ่งใดก็ตามทำแล้วเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเราก็จะต้องยุติไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการมาเกิดมิฉะนั้นก็จะต้องไปเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาเรียนหนังสือหนังหามามากมายหลายคนก็ยังมีความเชื่อผิดๆหลายคนก็ยังดำเนินชีวิตที่ผิดหลายคนก็มีแต่ปัญหามากมายถาโถมเข้าใส่ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรไม่รู้จะจัดการชีวิตอย่างไรก็จึงเป็นเรื่องน่าเห็นใจหากว่าไม่ได้สนใจคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่อง มือที่จะดำเนินชีวิตไปพระพุทธองค์นั้นทุกคำพูดทุกการสอนนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อความพัฒนาเป็นเพื่อการพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความรู้ความเข้าใจที่ <coughs> เป็นอิสระไม่เคยคิดไม่เคยหวังไม่เคยปรารถนาจะให้ใครมาเป็นบริวาร เอาเงินเอาทองมาเป็น สาวกมากมายมีแต่อยากจะให้ทุกคนนั้นเป็นอิสระพ้นทุกข์ออกจากวัฏสงสารเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติก็จะได้เจริญปัญญาให้พัฒนามากขึ้นการดำเนินชีวิตเป็นเรื่องสำคัญผิดพลาดครั้งเดียวแก้ไขทั้งชีวิตบางทีก็ไม่มีโอกาสแก้ไขต้องตายไปเลยหรือจะต้องชดใช้กันจนทั้งหมดอายุขัยเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ ไตร่ตรองอย่างดีตัดสินใจให้ถูกต้องแล้วก็จะต้องเป็นผู้หาประโยชน์ให้กับตนเองให้ได้มากที่สุดบัดนี้ท่านทั้งหลายทั้งปวงก็มาประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ตัดสินใจและพิจารณาจากตนเองได้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าจิตใจผ่องใสมากขึ้นหรือเปล่าอุปนิสัยที่เสียหายลดน้อยถอยลงหรือเปล่าความดีความเป็นผู้มีสติมีปัญญามากขึ้นหรือเปล่าหากเป็นการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นก็จงรักษาในแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนไว้เพื่อเป็นประโยชน์ของตนเองบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เป็นผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองก็จะได้รับบุญรับอานิสงส์ผลบุญและได้รับการดูแลช่วยเหลือรับการ <coughs> คุ้มครองอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ก็จะได้ประทานพรช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาและกินีอุปเดตมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารทั้งหลายอุปสรรคให้มาลายหายไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้ มีอำนาจวาสนาบารมีประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญด้วยบารมีด้วยสติด้วยปัญญาด้วยโชคด้วยลาภด้วยปัจจัยสี่ท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้ได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงได้เปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้และตลอดไปไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ